ตอนดู Top Gun Maverick ดูจบแล้วอยากเป็นนักบินเหมือนเขาไหมคะ น้ำบอกเลยค่ะว่าน้ำอยาก แต่ข้ามไปก่อน ทีเนี้ยทุกคนได้ยินเขาพูดถึงเรื่องแรง G ไหมคะ โอเค วันนี้น้ำจะมาอธิบายให้ฟังว่าทำไมแรง G ถึงสำคัญกับนักบินเครื่องบินต่อสู้อากาศยานนัก แรง G ย่อมาจาก gravity ที่แปลว่าการดึงดูดของโลก แต่ถ้าตามหลักเนี่ยมันคือความเร่งจากแรงโน้มถ่วงของโลก นั่นแปลว่าจริงๆแล้วอ่ะมนุษย์เราถูกพัฒนามากับแรง G ด้วย โลกเนี่ยหมุนรอบดวงอาทิตย์ด้วยความเร็ว 108,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาเป็นระยะเวลานานด้วยความเร็วคงที่ เราจึงไม่รู้สึกอะไรและใช้ชีวิตต่อได้ ตามตัวอย่างภาพซ้ายค่ะ เพราะความเร็วและความเร่งมันไปด้วยกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะที่มันไม่สมดุลกันแบบด้านขวาเนี่ย นั่นเป็นปัญหากับร่างกายเราแล้วค่ะ ขอบอกก่อนนะคะว่าอัตราเร่งหรือแรง G เนี่ยไม่ได้มีแค่การขึ้นและลงนะคะ ความเร่งเนี่ยมันมีทุกแนวค่ะ แต่ถ้าในหลักฟิสิกส์แนวดิ่งในลักษณะนี้ค่ะ เราเรียกว่า G แต่ถ้าเป็นแนวราบในลักษณะนี้เราเรียกว่า A แต่มันก็คือความเร่งเหมือนกันค่ะถ้าในความหมายของมันนะมันก็คือความเร่งเหมือนกัน ไม่งงกันนะคะ ซึ่งอัตราเร่งที่มนุษย์เราเคยชินที่สุดเนี่ยก็คือแรงโน้มถ่วงของโลก เช่นสภาวะทั่วไปที่ดึงให้เราติดอยู่กับพื้นโลกเนี่ยมีค่าเท่ากับ 1G ทีเนี้ยต้องเข้าใจว่ามนุษย์เราอ่ะถูกวิวัฒนาการมาด้วยแรง 1G มาเป็นระยะเวลานานตั้งแต่ที่เราเกิดมาอะไรเงี้ย แล้วลองคิดได้เล่นนะคะว่านักบินเครื่องบินรบหรือว่าเครื่องบินขับไล่ที่ต้องใช้ความว่องไวหักเลี้ยวรวดเร็ว จะเจอแรง G กันสักเท่าไหร่ ซึ่งมันกระทบต่อร่างกายแน่นอนค่ะ อะไรกระทบเป็นอย่างแรกนั้นน้ำหนักก่อนเลยค่ะ ตามสูตรฟิสิกส์ที่มวลคูณแรงเท่ากับน้ำหนัก สมมติน้ำไปขึ้นจรวด น้ำหนัก 54 นับเป็นมวลคูณกับแรง คิดซะว่าแรงเท่ากับ 2G น้ำก็จะมีน้ำหนักเท่ากับ 108 กิโลกรัม และมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นั่นแปลว่าน้ำหนักของน้ำเนี่ยจะเพิ่มขึ้น เมื่อมีแรง G เพิ่มขึ้น และเมื่อแรง G เพิ่มขึ้น ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ
Legs tight, deep breath. You're on top, breathe. 1, 2,
สิ่งที่ได้รับผลกระทบมากก็คืออวัยวะและเลือดในร่างกาย พอเจอแรง G แรงๆแบบนี้เข้าไป เลือดมันจะไปกองอยู่ที่ขาค่ะ ส่งผลให้สมองขาดเลือด ตาเริ่มพร่ามัว ปอดไม่สามารถขยายตัวได้ และสลบไปนั่นเองค่ะ รวมถึงสามารถหมดสติหากอยู่กับแรง G ที่มากขนาดนั้นเป็นเวลานานค่ะ ทีนี้หมดสงสัยนะคะว่าทำไมนักบินเนี่ยถึงสามารถสลบบนอวกาศได้ เอ๊ะ บนอากาศ มันจึงสำคัญต่อนักบินต่อสู้อากาศยานมากๆ ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่1เนี่ยมีผู้เสียชีวิตจากการต้านทานแรง G ไม่ไหวจำนวนมากค่ะ ศัพท์เฉพาะของนักบินที่เราเรียกกันว่าแรง G กันเนี่ย ย่อมาจาก G-LOC ที่แปลว่า G Induced Loss Consciousness ที่ G มาจาก G-force และ LOC ย่อมาจาก Loss of Consciousness ความหมายที่แท้จริงคือการสิ้นสติจากแรง G นั่นเองค่ะ พอมาถึงปัจจุบันการออกแบบเครื่องบินระบบนิรภัยหรือว่าอื่นๆ ได้รับการพัฒนามาอย่างดีเยี่ยมค่ะ แต่ทีนี้ทำไมมันถึงได้รับการพัฒนามันเริ่มมาจากอะไร มาฟังทางนี้ค่ะ เรื่องมันเริ่มมาจากพันเอกจอห์นพอลสแตปนักบินแพทย์ในกองทัพอากาศสหรัฐ จากการเป็นนักบินผ่านสงครามโลกครั้งที่2มา เขามองเห็นเพื่อนนักบินเสียชีวิตจากแรงจีมานักต่อนัก เขาจึงเริ่มคิดค้นวิธีการพัฒนาในการศึกษาผลกระทบของความเร็ว และกำลังความเร่งในมนุษย์ รวมถึงเขาเป็นหนึ่งในผู้ริเริ่มโครงการแมนไฮที่เป็นหัวหอกในการพัฒนาโครงการอวกาศของสหรัฐ การคิดค้นวิธีการต้านทานแรงจีของเขานั้นมีมากมาย แม้กระทั่งการทดลองบินโดยไม่มีกระจกนิรภัย หรือการคิดค้นเก้าอี้ไอพ่น Sonic Wind Number 1 ที่มีความเร็วเหนือเสียงที่ 117 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเขาทดลองด้วยตนเองทั้งหมดค่ะ จากการทดลอง Sonic Wind ทำให้เขาได้รับฉายาว่าเป็นชายที่เร็วที่สุดในโลก และเมื่อเจ้า Sonic Wind หยุดลงภายใน1วินาที นั่นแปลว่าแรง G จะมาจากทางด้านหลังของเขา ส่งผลทำให้เขาบาดเจ็บสาหัสค่ะ เส้นเลือดในตาของเขาแตกทั้งหมด จึงเกิดอาการตาบอดชั่วขณะ ซึ่งจากการทดลองของเขาเนี่ยทำให้ได้ผลการทดลองว่า หากจัดการตำแหน่งที่นั่ง ตำแหน่งเข็มขัดนิรภัย ตำแหน่งเครื่องยนต์ และอื่นๆ ก็จะสามารถทำให้มนุษย์เราสามารถทนต่อแรง G ที่เพิ่มขึ้นได้ค่ะ และจากการริเริ่มการวิจัยของเขา ส่งผลให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีอีกมากมายในปัจจุบัน ยกตัวอย่างเช่นชุด G Suit ของสหรัฐอเมริกา กับหน้ากากที่เราเห็นนักบินใส่พลุงพลังอะค่ะ ขออธิบายคร่าวๆนะคะว่า G Suit เป็นเทคโนโลยีสูทที่เชื่อมต่อกับตัวเครื่องบิน คำนวณตาม Head Up Display การทำงานของมันเนี่ยจะช่วยปรับสมดุลค่าของแรง G เมื่อตัวเครื่องรับรู้สภาพอากาศจากภายนอก ก็จะส่งข้อมูลเพื่อให้ชุดปรับสภาพแรงดันภายใน เพื่อประคองให้ระบบภายในร่างกายเนี่ยสมดุลมากกว่าเดิม แต่ไม่ได้แปลว่าใครก็ตามที่มีชุด G Suit เนี่ยจะสามารถทนทานต่อแรง G ได้นะคะ ปัจจัยในการทนแรง G เนี่ยมีหลายอย่างมากค่ะ สภาพร่างกาย การพักผ่อน ความฟิต หรือว่าการกินอาหารก่อนบิน หรือว่าอื่นๆอีกมากมาย หรือการฝึกทำ AGSM การมีระบบ G Suit หรือแม้แต่ก่อนการบินจะมีการทำ G Warm Up ก่อน นักบินเครื่องขับไล่สมรรถนะสูง จึงต้องมีการเรียน การฝึก การอบรม เพื่อให้ชำนาญค่ะ ขอเพิ่มเติมเป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยนะคะ ไอแรง G ที่เรารู้จักกันเนี่ย มันคือแรง G บวกค่ะ G บวกเนี่ย เวกเตอร์ของเขาเนี่ยจะพุ่งลงในลักษณะนี้ แรง G มันจะกดลงแบบนี้ นั่นคือเวกเตอร์ของมันที่เป็น G บวก G บวก1บวก2บวก3 G 2 G 3เนี่ยคือบวกหมดเลยนะคะ ซึ่งยกตัวอย่างเช่นก็คือรถซูเปอร์คาร์หรือว่าเวลาเราขึ้นจรวด หรือว่าจะเป็นการที่เครื่องบินเจ็ตเลี้ยวโค้ง แต่ทีนี้สิ่งที่น่ากลัวกว่า G บวก นั่นก็คือ G ลบนั่นเองค่ะ G ลบเนี่ยเวกเตอร์ของแรง G จะพุ่งขึ้นแบบนี้ค่ะ คือเมื่อกี้ G บวกมันพุ่งลงใช่ไหมคะ แต่เนี้ยเวกเตอร์ของแรง G ลบแบบมันพุ่งขึ้น แล้วเลือดเนี่ยมันจะค่อยๆดันขึ้นมาสู่ด้านหัวของเราถูกไหมคะ จะขึ้นมาอย่างนี้ เลือดอ่ะมันก็จะไปคลั่งอยู่ที่หัวของเรา ทำให้จอประสาทตาของเราอะค่ะ เห็นภาพทุกอย่างเป็นสีแดง และสิ่งที่คาดว่าจะเกิดขึ้นและน่ากลัวที่สุดนั่นก็คือ หลอดเลือดสมองของเราเนี่ยสามารถระเบิดได้ นั่นแปลว่าตุยนะคะ ซึ่งสามารถเจอได้ตอนที่เครื่องบินลดระดับเร็วๆค่ะ ถ้าเปรียบเทียบความโหดสำหรับนักบินที่ทนต่อแรง G บวกได้เนี่ยก็คือ 8-10 G แต่ถ้าจะทนแรง G ลบนะคะ ได้เต็มที่เลยคือ -3 ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่อยู่ฟัง ถ้ามีสาระเพิ่มเติมตรงไหนหรือว่าอยากให้น้ำทำอะไรพิมพ์บอกได้เลยนะคะ